บาท เป็นมหาเศรษฐีในอันดับที่ 1,434 ของโลก จากจำนวนมหาเศรษฐีทั้งหมดทั่วโลก 2,540 คน ทั้งนี้ฟอร์บส์ยังได้เปิดเผยข้อมูลทรัพย์สินของทักษิณย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2559 จนถึงปัจจุบัน พบว่าที่ผ่านมามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง รายการทรัพย์สินทักษิณในต่างประเทศที่ปรากฏในสื่อ บ้านในลอนดอนประเทศอังกฤษมูลค่า 264 ล้านบาท วิลล่าหรูหราในย่านเอมิเรตส์ฮิลล์ของนครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เครื่องบินส่วนตัวบอมบาร์ดิเยร์ โกลบอลเอ็กซ์เพรส XRS มูลค่า 45.5 ล้านเหรียญสหรัฐ รถยนต์หรู 2 คันได้แก่ เลกซัส รุ่น LS 600 HL และจากัวร์สีดำ ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีสุขภาพของประเทศอังกฤษ 2 แห่งคือ DNA Nudge และ Owlstone Medical ลงทุนในเหมืองทอง เหมืองเพชร และการลงทุนอื่นๆ ในแอฟริกาใต้